โอเค เออเดี๋ยวเริ่มทำคลิปกันหน่อย เช้าเช้า ที่ บ้านสวนแห่งปัญญาฐานิดาออิสระ นิพพานไม่มีอยู่จริงนะ นะครับ นิพพานเป็นสมมุติบัญญัติ ที่ขบวนการปรุงแต่งจำได้หมายรู้เอามานั่งเล่านั่งคุยกัน สอนกันอะไรบ้าบอมันเป็นความเชื่อของพราหมณ์นะฮะ เชื่อว่ามันมีบางอย่าง เอ่อ มีอยู่จริงๆเป็นที่สถานที่นั้นคือมีความเที่ยง ไม่เกิดไม่ตายไม่ดับ นะนะ คือคนพวกคุณน่ะหลงความคิดความจำกันอยู่นะฮะ บนโลกใบนี้หลงอยู่ในวังวนตรงเนี้ย นะครับ อืมจากการได้ยินได้ฟังมาเนี่ยแหละแล้วก็เก็บมาไว้เป็นมโนภาพเป็นจินตนาการแล้วก็หลงอยู่ในโลกแห่งจินตนาการนะ <laughs> เออ อย่างเช่นเขาไปสอนให้เรื่องการปฏิบัติฝึกสติฝึกสมาธิรู้ตัวตัวพร้อมจิตว่าง จิตประภักสอนจิตใสๆ อะไรอย่างเนี้ยนั่นแหละฮะมันเป็น ความเชื่อความจำพุทธเจ้าบอกไม่ได้มีอะไร นะฮะ ในโลกใบนี้ ทุกอย่างเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อ่าไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีดีไม่มีชั่วตามภาษาที่เขาพูด นะฮะเราไปหลงเอาภาษาแต่จริงๆแล้วดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา บุญบาปนรกสวรรค์มันอยู่กับใจเราอยู่กับเราทั้งหมดเนี่ย ฮะ เนี่ยกฎข้อนี้คือกฎ อิทัปปยตาที่เขาสมมุติกันขึ้นมาอีก แล้วคุณก็ไปเชื่อว่ามันมีกฎข้อนี้อีกจริงๆ ทุกอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคุณเชื่อว่ามันมีอยู่จริงๆ เออ เพราะเชื่อว่า มันได้ยินได้ฟังมาไงมันก็เอามา จินตนาการมโนภาพแล้วก็หลงอยู่ในวังวนตัวเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกที่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นผู้ได้ เป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้ศึกษา นะฮะ ได้ความรู้ได้รู้แจ้งในธรรม ได้รู้ว่าพุทธเจ้าท่าน ตื่นแต่เช้าเลยเห็นไหม ผู้รู้แจ้งในธรรม พระอรหันต์แปดจำพวกนั่น <laughs> เราเลยหลงเชื่อไปแบบนี้เฉยๆนะ คือเราไปได้ยินได้ฟังมาแล้วเอามาจินตนาการต่อนะ <laughs> เอามามโนเป็นองค์ความรู้นะ เข้าใจว่า เรารู้ธรรมะจริงๆเข้าใจว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆคือหลงกระทำมัน นะโลกของมโนภาพของจินตนาการ คุณหลง อืม ได้ยินได้ฟังมีอาจารย์วิกเท่านั้นที่จะปลดล็อกออกจากม่านมายาเนี่ยออกจากโลกมโน มโนภาพหรือมโนกรรมตรงนี้นะ นะครับ กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ แบบผู้ เห็นความจริงอันสูงสุด ว่าหลง และมนุษย์บนโลกใบนี้มันหลงกันอย่างเงี้ยทุกชนชั้นทุก ทุกเชื้อชาติ ทุกประเทศ นะฮะ เพราะมันเรียนรู้มานี่ตั้งแต่เด็กแล้ว ทางธรรมะก็มาเรียนรู้แล้วก็หลงกันไป อืมฟังเขาไป พ้นทุกข์ได้พอรู้ไปฟังเขาก็มาโนตามโน้มตาม หลงเข้าไปในองค์ความรู้ตาม อืมมโนภาพนั้นตามแล้วก็เชื่อว่าตัวเองอ่ะรู้ธรรมจริงๆจบภพชาติจริงๆเข้าใจจริงๆหลงอยู่ในโลกของจินตนาการฮะ เนี่ยมันเป็นกันอย่างเงี้ย นะครับ แล้วจะทำยังไงจะช่วยคนเหล่านี้ยังไง ในเมื่อเขาหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เขาได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส เออ สิ่งที่เขาเห็น นะ นะฮะ เขาหลงเข้าไปเกิดอยู่ในระบบของอุปาทานตัวนี้ นะฮะ ผมมาดึงออก ดึงสติ ที่แท้จริงที่เป็นสัมมาให้กลับมา อ่าให้วิมุตติหลุดพ้นออกจาก ความรู้ทั้งหลายที่เป็นอุปาทาน ความรู้จริงๆเรารู้มาตั้งแต่เกิดรู้กินรู้หิวรู้อิ่มเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันไม่ต้องมาแบกมายึดมั่นถือมั่นมันมันไม่ได้รู้มากขนาดนั้นอิ่มแล้วก็รู้แค่อิ่มแค่นั้นเอง หิวก็รู้แค่หิว จะทำกับข้าวก็รู้ว่าจะทำกับข้าว เออมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เออนะฮะไอ้ส่วนนี้ไม่ต้องสอนกันฮะ เราเป็นมนุษย์เรา เรามีปัญญาอยู่แล้วในส่วนนี้ เพียงแต่เรายังไม่มีแสงสว่างแห่งปัญญา เราไปค้นหา ธรรมะ ของจิตวิญญาณนะก็เลยหลงอยู่เชื่อว่ามีจิตวิญญาณแบบนั้นจริงๆมีการเวียนว่ายตายเกิดในชาติหน้าชาติต่อไป นะฮะ มันเป็นโลกของจินตนาการหมดเลย ไปฟังเขาเล่ามานะตอนแรกก็ไม่รู้หรอก พอได้ยินเขา เล่ามาก็เกิดความเชื่อเกิดกระบวนการปรุงแต่งเกิดอุปาทาน คือไม่ได้เห็นว่าเราหลง หลงเข้าไปในความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์ เลยเกิดตัวตนสัตว์บุคคลผู้ปฏิบัติผู้แสวงหา ผู้หาทางออกจากทุกข์ผู้ไปนิพพาน อืม ก็เลยสาธยายกันเรื่องบรรลุธรรมแบบนั้นแบบนี้นิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ปรุงแต่งกันไปต่างๆนานาไม่เกิดไม่ตายบรมสุข โธ่เอ้ย พวกคุณก็ยังมีตัวตนบรมสุขมีนิพพานเป็นเมืองชั้นนู้นชั้นนี้มีสถานที่ เอออันนั้นมันของพราหมณ์ความเชื่อ พราหมณ์เขาเชื่อ เขาเชื่อว่ามีที่หนึ่งที่มันเที่ยง ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข อืมเขาจึงแสวงหาที่จะไปในสิ่งนั้นแต่พุทธเจ้าบอกว่าสุขทุกข์มันก็อยู่กับเรานี่แหละ มันมาจากทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเกิดผัสสะรับรู้ เกิดความจำได้หมายรู้ อืม เกิดกระบวนการ มโนปรุงแต่งเกิดความรู้สึก เป็นตัวเป็นตนบีบคั้น ในนั้น เนี่ย เออคนที่เห็นแจ้ง ในสิ่งเหล่านี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะไปชี้ทางสว่างให้คน คนที่ไม่เห็นแจ้งมีแต่หลงรู้ไปเรื่อยๆหลงปฏิบัติไปเรื่อยๆอืมหลงจินตนาการไปเรื่อยแล้วมาสอนพวกคุณนี่นะ ฮะ พวกคุณจะได้อะไรจากเขาก็ได้ความรู้จากเขานั่นแหละ แต่ไม่ได้เห็นตัวเองว่าตัวเองหลงไม่ได้เห็นความจริงไม่ได้หลุดออกจากอาสวะ ทั้งหลายหลุดออกจากอวิชชาตัณหาอุปทาน ความทะยานอยาก นะฮะ นะครับ จริงๆแล้วมันไม่เคยมีอะไรจริงๆหรอกครับ ทุกอย่างมันเป็นสิ่งมันเป็นความจำความคิดความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเราเราไปฟังเข้าไปไปฟังธรรมะก็เป็นความจำความรู้เป็นความคิดของเราทั้งหมดนะ มันถึงออกจากความรู้ไม่ได้ นะครับมันก็ได้แต่จินตนาการว่าตัวเองหลุดพ้น ทีนี้พออะไรกระทบหน่อย ก็มีตัวตนอยู่ นะฮะ หลบโลกของวิญญาณเนี่ยมันจะมีตัวตน ถึงมันรู้ธรรมเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เห็นตัวมันเองหรอก อืม พวกเนี้ยพวกโลกของวิญญาณเนี่ย นะฮะ มันเป็นรูป ละเอียดของมันอยู่นะมันเป็นตัวตนของมันอยู่นะ มันคลายออกไม่ได้พวกเนี้ยมันจะหลบอยู่หลบหลบหลบซ่อนๆพวกเนี้ย ผมนึกบอกไงว่า โลกแห่งวิญญาณเนี่ยมันก็จะอยู่ในมุมมืดของมัน เวลามีความทุกข์ อืม ผิดหวังเสียใจมันก็จะหลบอยู่ของมัน มันไม่กล้าเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริง นะฮะแห่งความเป็นชีวิตที่แท้จริงเพราะอะไรเพราะข้างในมันขุ่นมัวมันมีตัวตน มันรู้ไง เออพอคนมาด่าคนพูดกระแทกคนชมอย่างเงี้ยมันก็รู้คนชมมันก็ดีใจมันก็อยากคุยด้วย อืมคนพูดไม่ถูกใจมันก็ไม่อยากคุยด้วยก็แค่นั้นแหละ มันไม่เห็นเจ้าของหรอกไม่เห็นตัวเอง มันยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายในนะ อืมมันก็คิดว่ามันดี คนอื่นไม่ดีหรอก พูดจาอย่างนั้นอย่างนี้ คนพวกนี้จะไม่รู้จักบุญคุณใครไม่รู้จักสำนึก นะฮะ นะฮะคนพวกนี้ก็เล่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยหาปฏิบัติตรงนู้นหาปฏิบัติตรงนี้ ไปเรื่อยเปื่อย เหมือนหมาขี้เรื้อนน่ะ อยู่ที่ไหนก็ สงบชั่วคราวแล้วก็วุ่นวายเหมือนเดิม นะฮะ เพราะอะไรเพราะมันเชื่อมันยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้เห็นเจ้าของ มันมีแต่สร้างความรู้ไปเรื่อยๆหลอกตัวเองไปเรื่อยๆยิ่งเป็นธรรมะเนี่ยยิ่งหลอกตัวเอง ปล่อยวาง ไม่โกรธเป็นคนดี หลอกตัวเอง ก็ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา มีเหตุปัจจัยมันถึงเกิดความดีความชั่วขึ้นมา อืม นะฮะไม่มีเหตุปัจจัยสิ่งนี้มันก็ไม่เกิด เหมือนที่บอกอะอารมณ์มีอยู่สามอย่างอะ พอไม่สุขก็ทุกข์พอไม่ทุกข์ก็เฉยๆก็แค่นั้นเอง ล้วนแล้วแต่มีเหตุปัจจัยทั้งหมด นะฮะ หมดเหตุปัจจัยก็เป็นไปตามธรรมชาติที่มันเป็นไปนั่นแหละ เราไม่เคยเห็นมีดวงตาเห็นธรรมเพราะไม่เคยรู้จักอริยมรรคมีองค์แปด อืม อาจารย์วิทย์ตรัสรู้เรื่องมรรคแล้วมาชี้ทางให้คนหลุดพ้นออกจากอำนาจของการเรียนรู้ทั้งหมด เหลือรู้เดิมๆอ่ะ เหลือแต่ปัญญาทางโลกอ่ะ ปัญญาทางธรรมเนี่ยหมดไปกลายเป็นคนโง่ๆนะฮะไม่รู้อะไร ไม่ปฏิบัติอะไร ไม่จำอะไรไม่จดไม่จำไม่คิดไม่ฟุ้งไม่ซ่านไม่หลบอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ไม่เกาะยึดจิตว่างจิตสว่างจิตอะไร ไม่มีนิมิตแบบนี้อยู่ ก็มีสุขมีทุกข์ตามปกติแต่หมดความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาแค่นั้นแหละฮะสาธุครับสวัสดีครับ